สวัสดีค่ะ การเทรด Forex นี่เอ่อหลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจจะเคยเจอประสบการณ์แบบพอร์ตแตก หรือที่เรียกว่าล้างพอร์ตกันมาบ้างนะคะ
ครับผม เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยจริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันค่ะว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นบ่อยๆ มีข้อผิดพลาดอะไรที่เรามองข้ามไป โดยเฉพาะเรื่อง over trading แล้วก็เอ่อ stop loss กับ take profit นี่จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ รวมถึงเรื่อง leverage ด้วยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งจากประสบการณ์นักลงทุนในพันทิป ข้อคิดดีๆจาก Lemon แปด แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกจาก Life Finance เอส อี ที Invest Now เอ่อ Forex in Thai U H A S และ Star Trader ด้วยค่ะ
ๆ ครับ
เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจสาเหตุ แล้วก็หาทางป้องกันเพื่อให้การเทรดมันปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ คือตลาด Forex เนี่ยความผันผวนมันสูงมากจริง ๆ การเข้าใจเครื่องมือก็ส่วนหนึ่ง แต่เรื่องสำคัญมาก ๆ เลยคือการเข้าใจเอ่อสภาพจิตใจตัวเองนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ เรื่องจิตใจนี้สำคัญ งั้นเริ่มที่ข้อผิดพลาดแรก ๆ ที่เจอบ่อยๆ เลยนะคะ จากหลายแหล่งอย่าง Lemon แปด หรือ Star Trader ก็พูดตรงกันเลยค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็คือไม่มีแผนการเทรดที่ชัดเจน เทรดตามอารมณ์ กลัวบ้าง โลภบ้าง แล้วก็ที่สำคัญไม่เคารพ stop loss ค่ะ
อืม อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือ over trade เทรดเยอะไปหมด ไม่บริหารความเสี่ยงเลยทำไมคนถึงเป็นแบบนั้นเยอะคะ ทั้งที่รู้ว่าเสี่ยง
คำว่า overtrading นี่ เอ่อ น่ากลัวนะครับ ข้อมูลจากพันทิปเขาอธิบายไว้ดีมากเลย คือมันไม่ใช่แค่เทรดบ่อยๆ นะ
ค่ะ
แต่มันคือการเทรดมากเกินไป เกินความจำเป็น จนเหมือนเราแบบว่า เร่งเครื่องตลอดเวลา เสียค่าคอมไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายมันนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาดทุนหนัก
อ๋อ แล้วสาเหตุมันมาจากไหนอะคะ ความโลภ
ส่วนหนึ่งครับ แต่หลักๆ เลยนะ มักจะมาจากความเครียดสะสมมากกว่า คือพอขาดทุนติดๆกันหลาย ๆ ครั้งเข้า
ใจมันเสีย
ใช่ครับ เสียศูนย์ไปเลย สูญเสียความเชื่อมั่นในแผนเดิมของตัวเอง แล้วก็เริ่มเอ่อพยายามจะเอาคืน พยายามเอาชนะตลาด ลืมแผน ลืมทุกอย่าง ใช้อารมณ์ล้วนๆ ซึ่งอันตรายมากครับ
โห นึกภาพออกเลยค่ะ ในพันทิปมีคนเล่าว่า ต่อให้เทคนิคแม่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ มันก็ยังมีโอกาสขาดทุนติดกัน ห้าหก ครั้งได้ เพราะอาจจะไปเจอช่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่พลาดพอดี พอเจอซ้ำๆ ความมั่นใจหาย ก็เหลือแต่อารมณ์อยากเอาคืนจริง
และนั่นแหละครับ คือทางตรงเลยสู่การล้างพอร์ต ข้อมูลจาก Forex Insight กับ Star Trader ก็ยืนยันตรงกันครับว่า ไอ้เจ้า Overtrade เนี่ย พอไปรวมกับ
ๆ leverage สูง
ใช่ครับ ใช้ leverage สูง ๆ แล้วก็ไม่ยอม cut loss ไม่ใช้ stop loss ตอนผิดทาง มันคือสูตรสำเร็จเลยครับ ที่ทำให้เงินในพอร์ตหมดเร็วมาก หรือที่เรียกว่า stop out โดนบังคับปิดสถานะไปเลย
พอพูดถึงไม่ยอม cut loss ก็มาถึงเรื่อง stop loss หรือ เอส แอล กับ take profit หรือ ที พี เลยค่ะ เหมือนหลายคนจะเข้าใจผิดกันเยอะนะคะ Light Finance เขาก็ชี้ประเด็นนี้
ใช่ครับ เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก
เขามองว่า เอส แอล คือยอมแพ้ ที พี คือจำกัดกำไรเลยไม่กล้าใช้
ซึ่งผิดเลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ข้อมูลจากทั้ง Life Finance UHAS Set Invest Now พูดตรงกันหมดว่า เอส แอล ไม่ใช่แค่จุดตัดขาดทุนนะครับ
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือสัญญาณบอกว่า เฮ้ย แผนที่เราวางไว้หรือ pattern ที่เราคาดการณ์เนี่ย มันไม่ใช่แล้ว มันผิดทางแล้ว คือการยอมรับว่า เออ รอบนี้เราวิเคราะห์พลาด กลับไปตั้งหลักก่อน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นตัวเช็ค plan มากกว่า
ถูกต้องครับ ส่วน ที พี ก็ไม่ใช่แค่จุดทำกำไร แต่คือสัญญาณว่า เฮ้ย แผนที่เราวางไว้เนี่ยมันมาถึงเป้าหมายแล้ว ก็ปิดสถานะ ล็อกกำไรตามแผนที่วางไว้แต่แรก
โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่า เอส แอล ที พี เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือเครื่องมือจัดการความเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทั้ง UHAS Forex in Thai Star Trader ก็ย้ำเรื่องนี้
ใช่ครับ ช่วยป้องกันพอร์ตแตก และก็ช่วยล็อกกำไรตามเป้าด้วย ถึงบางทีอาจจะเสียดายที่ราคามันวิ่งไปต่อ แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้มันกลับตัวลงมาจนกำไรหายหมด หรือกลายเป็นขาดทุนไปเลยเนาะ
จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่แผนกับวินัยครับ แหล่งข้อมูลอย่างพันทิปเลมูเอด Set Invest Now ก็แนะนำตรงกันว่าก่อนเทรดทุกครั้งเขียนแผนออกมาก่อนเลย
เขียนเลยเหรอคะ
ครับ เขียนเลย จุดเข้า จุด เอส แอล จุด ที พี ชัดๆ การเขียนมันช่วยให้เราช้าลง ไม่ใช้อารมณ์ แล้วก็บังคับให้เราคิดเรื่อง risk per trade หรือความเสี่ยงที่ยอมรับได้ในแต่ละครั้งก่อนเสมอ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่อง leverage กับ margin ล่ะคะ อันนี้ก็ดูเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแต่ก็อันตรายเหมือนกัน
ครับผม leverage ก็เหมือน
ค่ะ
ตัวช่วยให้เราควบคุมสถานะที่ใหญ่กว่าเงินทุนจริงของเราได้ เพิ่มทั้งโอกาสกำไรและขาดทุน ส่วน margin ก็คือเงินประกันที่เราต้องวางไว้
ค่ะ แล้ว margin มันมีหลายแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆที่ควรรู้ก็มี อ้างอิงจาก Set Invest Now Forex in Thai Initial Margin คือเงินก้อนแรกที่ต้องวางเพื่อเปิดสถานะ Maintenance Margin คือระดับเงินขั้นต่ำที่ต้องรักษาไว้ ถ้าต่ำกว่านี้จะโดน Margin Call หรือเรียกให้เติมเงินเพิ่ม
เหมือนสัญญาณเตือน
ครับผม หลังสุดท้ายที่น่ากลัวสุดคือ Force Close Margin หรือ Stop Out Level ถ้าเงินทุนเราลดลงมาถึงจุดนี้ โบรกเกอร์เขาจะบังคับปิดสถานะเราทันทีครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นหนี้เกินเงินประกัน
ซึ่งทั้งหมดมันก็เชื่อมกันหมดเลย การใช้ leverage สูง ๆ แบบไม่ระวัง บวกกับ overtrade แล้วก็ไม่ยอมใช้ S L
ใช่ครับ มันก็ยิ่งเร่งให้ Margin ลดลงเร็ว พอถึงระดับ Maintenance Margin ก็โดน Margin Call ถ้ายังไม่เติมเงินหรือตลาดวิ่งผิดทางต่อ ก็อาจจะไปถึงระดับ Stop Out ได้ง่ายง่ายๆเลย ล้างพอร์ตในที่สุด
สรุปแล้วการเทรด Forex ให้รอด หรือจะให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเดาทิศทางราคาอย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันคือการบริหารจัดการความเสี่ยง การมีวินัย การมีแผนที่ชัดเจน แล้วก็ต้องเข้าใจเครื่องมืออย่าง S L T P Leverage Margin ให้ดีจริง
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นกัปตันที่ต้องรู้จักเรือตัวเอง รู้จักสภาพอากาศ แล้วก็มีแผนเดินเรือที่รอบคอบ
ๆ ค่ะ
หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นว่านอกเหนือจากเรื่องเทคนิค แผนการหรือเครื่องมือแล้ว ปัจจัยสำคัญมาก ๆ อย่างก็คือ จิตวิทยา หรือใจของเทรดเดอร์เองนี่แหละครับ
อืม จริงค่ะ
คำถามที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็อยากชวนให้ลองคิดตามกันดูคือ มันมีรูปแบบความคิดหรือ mindset แบบไหนกันนะ ที่มักจะพบในเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จสม่ำเสมอ แล้วมันต่างจาก mindset ของคนที่ยังเอ่อวนเวียนกับการขาดทุนซ้ำๆยังไงบ้าง บางทีการเข้าใจเรื่องนี้อาจจะเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่ง ที่จะช่วยให้การเทรดของเรามั่นคงขึ้นในระยะยาวได้ก็ได้นะครับ